โบราณว่าไว้ ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ดิฉันฝันว่าเห็นฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาบนพื้นดิน วิ่งมาเป็นสายสีดำ อุ้มลูกหลบ ตะโกนบอกแม่ว่า ให้ระวัง แต่ไม่ทันสายฟ้าสีดำวิ่งไปกับพื้นดิน ผ่านไปบนสองขาของแม่ดิฉัน ตายกับที่ทันที จึงรีบวิ่งเข้าไปกอดและเขย่าแม่ แต่ก็ไม่ฟื้นแล้ว สะดุ้งตื่นขึ้นมา รีบวิ่งไปกอดแม่และเล่าความฝัน แปลความฝันจากอินเทอร์เน็ต ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน จะมีสิ่งมากระทบจิตใจทำให้หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ระวังเรื่องเดือดร้อนอันเกิดจากเพศตรงข้าม ได้เลขเด็ดจุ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 ด <laughs> ฮ่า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  ดังนั้นนะคะ เพื่อความสบายใจ ทำบุญ
อนิจจา วตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโข อนิจจา วตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโข อนิจจา วตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโข อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ จุโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวัฏลิงคลัง อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ จุโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวัฏลิงคลัง อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ จุโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวัฏลิงคลัง ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณีโชติรโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต